ป้าเนี่ย ผักชี
Savatika Pinongcha, I am bringing. Savatika Pinongcha, I am bringing.
Where are you from?
I am from the big supermarket and finish work this morning on the caravan.
เอามาเก็บ ผักชี นี่ค่ะ แค่นี้พอนะคะ ก็ พอเรารวนให้มันหอมแล้วเนาะ อันนี้ถามสูตรมาจากคนทางบ้าน โทรหากระเจ้าเมื่อกี้นี่ จะมาบอกมาวันนี้ อาหารปลาก็ ready นี่ค่ะ ใส่ลงไป จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวรอให้มัน What are you doing?
เนาะนี่นะคะ ก็จะใส่อันนี้แล้วก็ใบมะกรูดเนาะตอนที่มันสุกสำนี้พอจ้ะนี่นะคะเดี๋ยวไอจะว่ายังพ่อใหญ่เพิ่นมาจาก
Preparing caravan for painting. Yeah.
เป็นว้าว
I was very lucky because they had a lot of good stuff for the fishing.
Really cheap เหรอ
I don't know.
€5 only. ป้าพี่น้องปูปู
And this is not a po-po, huh? It's another style type. Huh?
Yeah, I know.
Yeah.
เนี่ยนี่ สิ
This one is for you. Yeah.
พี่น้องมึงนี่กระปูอยู่นี่ถึกมากเลย but not every day นะป่ะเนาะ
No.
Just someday €5 like a just 200 บาท
Mm.
In Thailand เนี่ย 2,000 นะป่าเนี่ยโอ้โอ้
These are tourteau.
อันนี้คือตัวนี้มันจะแพงหน่อยนะคะ อันนี้ 17 ยูโร 18 ยูโรปู
Yes.
อันนี้สองอันสองปูสามเหรออ๋อสองนี่ อันนี้17 18 ยูโรนะคะ แล้วก็จะมี What is this?
Kong.
Salmon.
You have Kong and one
Salmon.
salmon. It's not salmon. It's trout. It's another fish.
อ๋อ yeah ปลาเท้า
Yeah. Mm.
เป็นกุ้ง กุ้ง fresh กุ้ง
Kong. Fresh Kong.
โอเค
Mm.
Love you. ขอบคุณค่ะทูติ
It's for you. Huh?
Yeah, I know.
For my birthday, I offer you <laughs>
ป้าเพอสิฮู้ว่าไอมักกินกุ้งอะนะ
this.
แต่ว่าตรงที่ไออยู่เนี่ยมันสิบ่ค่อยมีกุ้งสดเลยส่วนมากสิเป็น กุ้งที่ต้มมา
We have to cook them quickly, huh? Or put them in the cold.
Yeah, I know. นี่เป็นไข่นะคะ ครัวซอง ชีส sausage อะโวคาโด2-3 ยูโร เนื้อบาร์บีคิว pork ribeye ไก่ สลัด champignon de Paris bread and this
It's a champignon prepared Greek style.
Oh, you thinking of your wife so much. Mango from Peru. Love you ปะ Happy birthday to you. <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวไอจะเก็บเข้าตู้เย็นเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินข้าวนะคะ ไปกันเลยค่ะ แมงวันมาเต็มเลยยายจิโทซิมกันเด้อแซ่บอ่อมไก่เป๊ะสีลาวผักชีฝรั่งก็มีแต่ใบอีตู่อย่างนั้น ประกูดลงไปป๊าดเขาสิบอกว่าแมงวันเต็มเลยยายทำนี่แหละปิดไฟยายสุกจ้า ป๊าด อ้ายก็เฮ็ดอ่อมไก่เป็นตากินแท้ยาย โอ้โห โอ้ ข้อยก็เฮ็ดกินแซ่บอยู่ตัว เบิ่งนี่ อ่อมไก่ ใส่ผักชีลาว ผักชีฝรั่งลาว <laughs> กินก่อนเด้อ อือหือ เบิ่งข้าวข้อยอุ่นหลายจนสิเป็นข้าวเจ้า กินแบบข้าวเจ้าไปเลยสิคะ ของดีข้อยลักกินผู้เดียว ปลาแดก ปลาร้าพระบิดา จ้ำผู้เดียวมื้อนี้ พ่อใหญ่บ่มาจ้ำนำ เพิ่นกินข้าวละ ข้าวแบบนี้ก็แซ่บเสย อันนี้เป็น ว้าย เกือบตก อันนี้เป็นผักสะเดาที่ไปหามา อ้ายก็เฮ็ดกินแซ่บ หรือว่า อ้ายเป็นคนเฮ็ดกินแซ่บอยู่แล้วบ่ แต่ว่าอยู่บ้านอ้ายบ่ค่อยได้เฮ็ดบ่ ว่าดู แซ่บอีหลี กึ่งข้าวเจ้า ข้าวเหนียว แมงวันอยู่เนี่ย ได้กลิ่นปลาแดกมันมาเลย ข้าวก็เหนียวเหนียว รอบนี้ถ้ากินบ่หมดก็สงสัยสิให้นกละเบ้อ อุ่นบ่ได้แล้ว หมูขึ้นมา ผักชีใส่ส่ำนี้พอดีหอม เสียดายบ่มีผักอีตู่ ไปเถาะ เพราะแม่เอาให้กินแซ่บแซ่บ จำไม่ได้โจะสะเทือน เพื่อจะใส่หูฟังกะสิรำคาญ ฝูงบินเลยนะจ๊ะ ก็คือมาสดปากหัวคักแน่แท้ แดก โอ้ย โพดแล้วความแซ่บ อันดิฟ หอมผักชี แทนผักชีได้หลาย ผักอันนี้ กินแบบว่ากินแบบดิบๆกินแบบสุกๆเนี่ยรสชาติจะเหมือนผักชีเป๊ะเลยแต่กินดิบนี่กลิ่นแห้ง สงสัยบ่ไปง่าย ข้าวคันนี้บ่ได้กินอีกบ่ได้ยายเอ้ย อิ่มแล้วข้าว มาไปหลายๆนะ หรือว่าจะไปเฮ็ดขนมโมจิวะ เนาะ พอดีเลย ร้านซาแอนอะ มักเฮ็ดขนมมักเฮ็ดกิน รำคาญแล้ว อื้อหือมาแห่งหลายไปเลยไปเลยเด้อ แมงวันกับปลาแดกนี่ ของคู่กันนี่ดิงอม แต่มันแซ่บอ่ะ พอดีแซ่บ นับมือคอยให้เฮ็ดกินแซ่บบ่ได้ย่องเจ้าของอยู่บ้านนะอายบ่กล้าโชว์ฝีมือเลยนะ แต่พอมาอยู่นี่นะ กะแบบค่อยๆพัฒนาไปนะพี่น้องจ๋าโอเคนะคะสำหรับวันนี้อายและป๊าก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะมาบัดดีขอบคุณเพื่อนแม่ เจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ